โอ้อันนี้ต้นอะไรต้นมะขามบ่ครับนี่ งัดพี่น้องงัดงัด ฝั่งนี้งัดฝั่งข้างล่างก็เตรียมที่จะหว่านแล้วไม่รู้ได้เวลาหรือยัง เออต้นนี้ใหญ่แท้เอาไว้ยืนหว่านแหลูกพี่เอาไว้ยืนหว่านแหไว้นั่นแหละ ได้แค่นั้นแหละเอาเอาไว้ประมาณนั้นเลยเนาะ เอา เอาขึ้นมาก็อันนี้ เอาแค่เสร็จแค่เศษเศษข้างล่างก็พอแล้ว อันนี้ต้นมะขามครับนี่ ไปทำเขียงได้ทำเขียงนี่ โอ้ ยกล้อขึ้นเลย
หน่อยไปไหนล่ะ
เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ ตอนนี้เคลียร์เศษไม้ครับนึกว่าจะหมดแล้วข้างล่างยังเหลืออีกเยอะเลยนะนี่เหลืออีกเพียบครับข้างล่างนี่โอ้ ตะหวานแหลงไปที่เสร็จเลยนะนี่ ลงแหบ้านผาแดงครับบัตรละสองร้อยครับนี่ ใครมาไม่ทันเสียใจนะครับนี่ กรรมการว่าปลาเยอะครับนี่ ตอนนี้ให้แมคโครเคลียร์พื้นที่ด้านล่างก่อนนะไม่รู้ว่าข้างล่างมีเศษอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวหว่านแหไปนี่ ติดเศษไม้นี่เสร็จเลยครับบัตรสองร้อยนี่แหขาดไม่คุ้มเลย <laughs> โอ้ลูกพี่แกงัดโหดมากเลยเนี่ย โอ้ต้นมะขามเยอะด้วยเนาะครับเนาะ มะขามเยอะเนาะ โอ้โอ้โอ้ระวังลูกพี่ระวัง ลูกพี่แกถอดเสื้อขับเลยนะเพื่อนๆวันนี้ โอ้แกโหดจริงๆครับ สงสัยอากาศจะร้อนครับ ชมบรรยากาศลงแหไปด้วยลงลงดินไปด้วยครับวันนี้